สวัสดีครับวันนี้บอลจะมารีวิวสามร้อยหกสิบองศานะฮะให้สำหรับลูกค้านะฮะที่อยู่บ้านไกลอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่ได้มาดูรถที่ร้านนะฮะหรือดูรถไม่เป็นนะครับว่ารถคันนี้สวยไหมเดิมไหมนะครับแล้วมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับรถคันนี้นะฮะรหัสคือ เอ็ม เอ สองสองหนึ่งเก้า นะครับลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูรถกันครับ Honda นะครับ BRV หนึ่งจุดห้า SV นะตัวนี้เป็น Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ปี สิบเก้าจุดสิบเก้า นะครับเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน โลราคาขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนเดือนละ แปดพัน เท่านั้นเองลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูรถกันครับตัวรถคันนี้นะครับจอดอยู่ที่สาขามีนบุรีนะครับตัวรถมาด้วยสีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะกระจังหน้า Honda ใหญ่ๆแบบนี้นะเป็นสองชั้นแล้วนะครับเป็น Minor Change เรียบร้อยแล้วมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็มีไฟหน้านะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วมี แอล อี ดี อยู่ข้างในด้วยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตมาดูห้องเครื่องครับว่ารถสวยไหม มาครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะฮะลูกค้าเนี่ยฮะแล้วก็ไล่มาที่นี่ฮะบังโคลนฝั่งซ้ายสวยๆแบบนี้เลยนะลูกค้าดูนี่เลยนะครับแล้วก็มาไล่อยู่ตรงนี้นี่นะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับลูกค้านี่ฝากระโปรงหน้าเดิมนะฮะสติกเกอร์ไม่มีลอกล่อนนะฮะลูกค้านี่มอกอเห็นไหมแล้วดูซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้ครับโอเคได้เป็นเครื่องพันห้านะลูกค้า มาต่อเลยครับ ล้อนะฮะได้เป็นล้อสี two-tone แบบนี้นะครับ ตัวล้อเนี่ยเป็นขอบสิบหกนะครับลูกค้าและยางปียี่สิบสองนะฮะขนยางยังอยู่ครบอยู่เลยนะฮะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้แหละนะ บอยขออนุญาตพามาดูภายในหน่อยว่าภายในสวยไหมภายในนะฮะได้เป็นเบาะหนังปุ่ม multifunction ตรงพวงมาลัยหน้าจอ ดี วี ดี แอร์ดิจิตอล push start smart entry เบาะหนังสวยๆแบบนี้ภายในสะอาดมากนะครับ ตัวรถคันนี้นะบอยอยากโชว์ให้หน่อยว่ารถบอยสวยไหมเดิมไหมลูกค้าดูนี่ฮะ นี่ดูเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้โอเคมา นี่ฮะเดี๋ยวบอยนั่งให้ดูว่าเฮ้ยนั่งแล้วสบายไหมบอยตัวใหญ่นะ ก็อย่างที่บอกครับพอมันเป็นรถเจ็ดที่นั่งมันก็นั่งสบายจริงๆคือด้วย headroom เอย legroom เอยด้วยการนั่งก็โอเคนะครับอันนี้เป็น เจ็ดที่นั่งแบบเล็กนะแต่ก็ถือว่านั่งโอเคเลยนะครับเดี๋ยวบอยดึงอันนี้ให้ดูนิดนึงครับนี่ ลูกค้าดูนี่ เม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้ลูกค้าไปดูที่ไหนก็ขอเขาดึงก็ได้นะครับ จะได้ดูว่ารถสวยไหมอ่ะเรามาต่อเลยข้างหลังนะฮะได้เป็นไฟท้ายสวยๆแบบนี้ละนะฮะทอดแนวยางผ่านฝากระโปรงมาแบบนี้เลย กล้องหลังมาเรียบร้อยแล้วนะฮะลูกค้าเข้าเกียร์ถอยปุ๊บกล้องหลังติดปั๊บเลยนะครับเรามาดูครับนี่ รถฝาท้ายไม่มีขยับเลยนะครับนี่แล้วดูเม็ดอาร์คตรงนี้ฮะเม็ดอาร์ครางน้ำสวยๆแบบนี้ โอเค รถเจ็ดที่นั่งเนี่ยผมอยากจะบอกแบบนี้ใครที่แบบว่ามองแล้วเฮ้ยรถเจ็ดที่นั่งดีไหมดียังไงคือเวลาซื้อรถเจ็ดที่นั่งอ่ะเวลาจะขนสัมภาระขนนู่นขนเนี่ยมันพับแล้วมันก็ใช้ได้เลยถ้าเกิดลูกค้าไปซื้อแบบ แล้วพอจะใช้อ่ะแล้วมัน อูตอนนั้นน่าจะซื้อแบบนี้นะมันก็เลยน่าเสียดายเพราะฉะนั้นใครที่มองเจ็ดที่นั่งอยู่ก็บอกก็แนะนำฮะผ่อนไม่แพงด้วยรถคันนี้นะฮะใช้เงินออกรถแค่เก้าสิบเก้าบาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการและฟรีค่าจัดส่งด้วยนะครับแล้วรถคันนี้นะฮะผ่านการตรวจ inspection แล้วจากทางคู inspection นะได้มาห้าดาวตรงนี้เลย รถคันนี้นะเรารับประกันเครื่องเกียร์และชิ้นส่วนต่างๆในห้องเครื่องนะและช่วงล่างอีก สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสอง ปี สองหมื่น โลทั่วประเทศไทยใครสนใจคันนี้นะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง แปด แปด หรือแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอส ไอ บี โอ วาย ดอท เอ็ม บี นะครับมาบอกคันนี้ใครที่มองหาเจ็ดที่นั่งถูกๆอย่าพลาดจริงๆครับและฝากกดติดตามให้บอยด้วยขอบคุณมากครับ